พวกมึงกล้าชั่ว กล้ากบฏก็ต้องกล้าติดคุก สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันเห็นปรากฏชัดมากขึ้นในแผ่นดินไทยไม่เคยมีการล้างบางขนาดนี้มาก่อนข้าราชการทั้งหลายที่เคยชั่วไม่เคยโดนขนาดนี้มาก่อนไอ้พวกกบฏมุสลิมชายแดนใต้ไม่เคยโดนรุกหนักขนาดนี้มาก่อน อาร์ เค เค ตายเป็นใบไม้ร่วงจับติดคุกเป็นใบไม้ร่วงระดับปฏิบัติการเริ่มร่อยหรอระดับผู้นำเริ่มหวาดเสียวครับเพราะว่ากำลังจะโดนกฎหมายตอนนี้ตำรวจส่วนกลางเริ่มลงไปทางใต้จับอาวุธที่ผิดกฎหมายเริ่มปฏิบัติการแล้วครับการบังคับใช้กฎหมายในชายแดนใต้กำลังเริ่มขึ้นครับ พวกมึงกล้าทำชั่วพวกมึงกล้าก่อกบฏต้องกล้าติดคุกนี่คือสัญญาณอันตรายสำหรับพวกมันมีคณะทำงานขึ้นมา ใครเชื่อใจว่าคณะทำงานนี้จะไม่ใช่มาเล่นลิเกใครมั่นใจว่าแม่ทัพภาคสี่คนนี้จะเอาจริงเลขเก้ารัวๆมาครับทุกท่านให้กำลังใจแม่ทัพภาคสี่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เราจะคอยเป็นแบ็คเราจะคอยเป็นกองหนุนเราจะเป็นกองเชียร์เลขเก้ารัวๆมาให้แม่ทัพภาคสี่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่มีกำลังใจครับทุกท่านเอาให้ไอ้พวกก่อกบฏไอ้พวกกบฏชิบหายทั้งหลายเนี่ยมันจะได้สำนึกว่า ข้าวแดงแกงร้อนที่ให้พวกมึงกินเอาไป เสนอให้โรงเรียนให้เด็กนักเรียนแล้วมึงสอนให้เด็กนักเรียนเนรคุณเนี่ยวันนี้ เขาทวงคืนแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อพวกมึงกล้าก่อกบฏไอ้พวกแกนนำทั้งหลายไอ้พวกผู้นำศาสนาทั้งหลายก็ต้องกล้าติดคุกไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในรอบสามสิบปีตั้งแต่มีการปล้นปืนมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาวันนี้การบังคับใช้กฎหมายเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายที่เดินหน้าหาเสียง ไม่เคยสนใจเรื่องภัยโจรใต้ไม่เคยพูดถึงไม่กล้าแตะต้อง เดี๋ยวคอยดู คอยดูว่าเรื่องนี้ จะเดินไปถึงพรรคประชาชาติไหมในฐานะที่กมลศักดิ์ลีวามอก ไปปรากฏตัวในงานวันนั้นจะถึงไหม ส่วนพรรคก้าวไกลที่สนับสนุนพวกทำการ์ดเกมจะเดินไปถึงไหม ใครทำอะไรเอาไว้ต้องรับผิดชอบถึงเวลาแล้วให้กำลังใจแม่ทัพภาคสี่ครับทุกท่าน